ลำพูน งานทำบุญปอยหลวงฉลองสมโภชอุโบสถ หอระฆังและเสนาสนะต่างๆ ณ วัดหล่ายแก้ว ตำบลศรีเตี้ย อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยทางวัดหล่ายแก้ว ตำบลศรีเตี้ย อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย มีพระครูสุนทรรัตนาภิวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดหล่ายแก้ว พร้อมด้วยคณะกรรมการ คณะศรัทธาวัดหล่ายแก้ว ได้ทำบุญบูรณปฏิสังขรณ์อุโบสถ หอระฆัง และเสนาสนะต่างๆภายในวัด เริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยได้รับความอนุเคราะห์จากศรัทธาญาติโยม ร่วมเป็นเจ้าภาพและได้งบประมาณ การบูรณะจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ บัดนี้ดำเนินการบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะและวัตถุต่างๆได้สำเร็จแล้วทางวัดคณะกรรมการพร้อมด้วยคณะศรัทธา ได้มีมติจัดงานทำบุญฉลองสมโภชหรือปอยหลวง เพื่อถวายไว้ในพระพุทธศาสนาสืบต่อไป วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ อบรมสมโภชสวดมนต์ตันแบบพระนาเวลา ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น.แสดงพระธรรมเทศสมโภชสวดเบิกกวนข้าวมัทุปายาตหรือข้าวทิพย์เป็นอันเสร็จพิธีวรกิจมหิทธิ สุรพลสืบสกุล นิวยี่สิบสี่ลำพูน ภาพข่าวรายงาน